พี่
หัวหน้าหลาหลาหลา
เป็นไดเป็นไดเป็นไดพี่น้องเป็นไดบางเนี่ยนี่แต่ดอกงามๆ
เอ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
เมืองว่างว่างแล้วพี่เจ้าของบ้านมาสิกิน
นี่ มันน้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เห็ดปวกของปีนี้เฮาตาสิพ่อ จ้า พี่น้อง
ผู้ใดเคยไป
ไม่ได้กับไปกวางกับไป
ว่าไปของมันว่ามันจำบ่ได้เด้
ไปคนละเทีย
สิเดินทางไปหาเก็บเห็ดพี่น้อง ตามาลุ่นน้ำกัน
มันโคกใหญ่ป่ะพี่น้อย
หาเก็บเห็ดบ่มีเวียกพี่น้องเอ
แต่ว่าก็จะว่าแปลนบักคักเลยว่าจะเฮ็ดหาง่ายแต่อีหลีล่ะ
้ยหาอยู่หากิน มากับทีมงานเก่าเฮานี่ล่ะคุยกันอยู่นี่ล่ะแต่เก่าคันได้ออกจากบ้านแล้วมืดค่ำดำเขียวเด้อพี่น้อง โชเฟอร์มื้อนี้
บ่ได้บ่ได้ว่าซ่าเฮียนเลย
คำดำเขียวค่ะ
ทีมงาน
ใจรักมาเก็บเห็ด มันว่าพึ่งก็มาเรียกว่า
เขาป่าเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้อง
เป่าความจบมาก็จะกินข้าว
มาเข้าป่าหาเก็บเห็ดพี่น้อง ป้าดเห็ดอันนี้คืองามแต่พี่น้องมั้งเนี่ย ป้าดจะมางามกันติ คือพ่อไปแข่งสวนถาดเด้พี่น้องเอาไปประดับ ไปประดับสวนถาด ไปหาเบิ่งพี่น้อง เห็ดมันเป็นจังใด มันออกหลายมือแล้วมันยังสิออกอยู่บ่ หลังฝนตกพี่น้อง ฝนตกติดต่อกันมา สามสี่มือแล้วพี่น้องตั้งแต่เข้าพรรษาพุ่น มือนี้บ่ตก จ้า ยางน้ำทางก่อนพี่น้อง ส่วนมากมันอยากออกน้ำมันทาง ถ้ามันออกนี่ต้องเบิ่งน้ำทางซะก่อนพี่น้อง เลี้ยวเบิ่งเห็ดอีหยังนั่น เลี้ยวขาวขาว
แล้วแม่จะเฮ็ดกอเกียง
เห็ดกอเกี้ยงติ
บ่มีดอกมีแต่เฮ็ดทานล่ะคนเสียกินไว้ จักมาแต่ยามถึงคนก็ได้
เคลียร์เห็ดทานถิ่มไปอีกหรอบ่
แม่น
โอ้ยพี่น้อง เห็ดทานมันหลาย แล้วก็คนก็บ่เอา เห็ดกอเกียง มันเป็นไดเห็ดกอเกียง
เป็นดอกที่สมๆที่ในดี
โอ้อันที่ของยายหลีได้บ่
แกงแซ่บ
อืม
แกง แกง
ป่านี่ก็ ป่าไม้ไปเรื่อยๆได้พี่น้อง
แต่อบปวดที่แล้วมืองาว่าเขาบอกสองมาเอาอยู่โฮมนี่ดิ
ใส่
นี่ล่ะ กับยายโล
เออ มันสิเศร้าออกหรือมันออกตั้งแต่หลายมือแล้วพี่น้อง แต่ว่าวังหันกับสวนทางกับเข้าเจ้าก็เห็นเข้าเจ้าได้อยู่ พี่น้อง มันก็บ่หลายเนาะ นี่ดอกนึงพี่น้อง เป็นเห็ดอัน เห็ดปวก เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดปวกดอกเดียวนี่ย่ามมันสิมันเกิดอยู่ตลอดดอกพี่น้องมันบ่หลายมันบ่เป็นหมู่ มันสิอยู่ผู้เดียวก็เลยเอิ้นเห็ดปวกดอกเดียว เห็ดปวกน้ำฝนก็เอิ้นเห็ดปวกดอกเดียวก็เอิ้นพี่น้อง ป่า ป่าชุมชน ป่าชมป่าชม เขาไปสละพี่น้องไป ไปต่อหาต่อจ้า พี่น้องดอกแรกแหกหมาน เห็ดไข่ ดอกแรกแหกหมานของมือนี้เด้อพี่น้อง ดอกงามคักเห็ดไข่
เนี่ยมันบ่มี
อันนี้มันเห็ดอีหยังคือดอกงามแต่พี่น้อง เห็ดกินได้บ่บุ เห็ดอีหยังบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปถามหมูสักก่อน ถือไปถามหมูก่อนพี่น้องมันเห็ดหยัง
น้ำคาแค่จ้า
ปาดเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกหยังตุนนี่
เฮ็ดปัวกับน้ำฝนจ้า
ปาดเห็ดปวกน้ำฝนได้มาดอกไงเถอะ
จ้าเบิ่งขานะจ้าพุ่นพุ่นพุ่น
ปา ดโอ้ยปานนี้ยังขนาดเลิกๆเนาะยังขาดอยู่
โอ้ ย ยังขาดอยู่จ้า
โอ้ยตอนซ่อนพี่น้องอยู่พี่น้องเห็ดไข่
จ้า
เห็ดไข่ ก็อยากเถาจักน้อยแล้วล่ะพี่น้อง
คันบ่เอาหวาคันเอาก็เอาเขา
จ้ะ เห็ดไข่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดไข่ มันอยากเถาเนาะแถบนี้เนาะ
จ้าคนบ่มา
มันอยากเถาแต่ว่าดอกนี้บ่เถาปานใดดอกโอเคอยู่จ้ะ
แม่นบ่
เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ อยากดอกเถาจักหน่อย แต่ว่าก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดเผิงเนาะ เห็นบ่ตุน
โอ้
อุ้ยเห็ดเผิงอหย่างมาดอกไงคักสิ
ย เฮ็ดเฮ็ดเพิงเขาเขาเอิ่นจ้านี่ละแซ่บที่สุดประเภทเฮ็ดเพิงจ้า
ปาด ปาดปาดปาดพี่น้อง
คนซ่อนคักเนาะ
คือดอกไงคักแต่บางแน่
นี่ใช้ละเพียน
บางแน่พี่น้อง
แต่เก่ามันไม่เพียนได้ไงหลี
หาหาพี่น้องหาหาซอยเนี่ยพี่น้องมาดอกงามแต่บางแน่ พี่น้องบางเนี่ย
โอ
บาง้เนี่ย
ยอีพ่ออีแม่บุญคุณเอ้ย
บางเนี่ยอีพออีแม่นี่ บางเนี่ยบางเนี่ยพี่น้องบางเนี่ย
บุญคุณเอ้ยบุญคุณอีพ่ออีแม่เอา
บางเนี่ย อีแม่อีพออีแม่บางเนี่ย
อุ้
พี่พี่
ยหัวหน้าหลาหลาหลา
เป็นไดเป็นไดเป็นไดพี่น้องเป็นไดบางเนี่ยนี่แต่ดอกงามๆ
เฮ้ ย เอ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
มึงลองว่างเฮ็ดเฮ็ดอัน
เห็ดปวกเห็ดปวก
เฮ็ดปวกขาว
เห็ดปวกพี่น้องแล้วบางเนี่ย
หลายอยู่
หลายจ้าหลาย
ห้าหกเจ็ดดอก เออจังว่าหัวหน้าไทยแน่
จ้า จ้า จังว่าห้ามนับไว้แล้ว
นับไปแล้วนับไปแล้ว
<laughs> เป็นได
อู้
เป็นไดพี่น้องเป็นไดเป็นจังได เป็นจังได
เป็นจังไดล่ะพี่น้อง
เออ เป็นจังได มันหังสิมีที่เจ้าของเนาะ
อุ้ยอุ้ย มีแล้วที่เจ้าของบ้านมาสิเฮ้ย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 อ่อนซ่อน
นี่ มัน อืมมึงเนี่ย อืม โอ้ยตาอ่อนซ้อนแต่พี่น้องเอาหมูเดียวนี่เหลือเหลือพ่อเลยพี่น้อง
จ้า พอเลยน้องมีไงหลี
อืม แล้วบางเนี่ยแล้วบางเนี่ยพี่น้องมีแต่ดอกงามๆกำลังพอดีพี่น้องกำลังพอดีกำลังพอดี
คอยพ่อแล้วคอยนับไปแล้วตี
เออคอยพ่อคอยนับไปพร้อม ย่านหมูมาญาติพี่น้อง บอกบ่ให้หมูมาบอกบ่ให้หมูมาหยุ่งเลย สนาเขาเจ้าสิมาญาติสันนี้พี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ย อืม พี่น้อง นี่ละนี่ละของปีนี้เด้อพี่น้อง เฮ็ดปวกของปีนี้เฮาตาสิพ่อ จ้า พี่น้อง ตาอ่อนซ่อน นี่พี่น้อง ว่ามันสิได้เต็มตาเพิ่นบ่ ต้องใจเย็นๆเด้พี่น้อง แต่หน้ามันสิมันสิมุน นี่ล่ะ อู้ยพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
เอายุ่มเดี๋ยวพ่อเลยไม่งั้นหลี
อืม พอเลย
อ่อนซ่อนครับ ดอกงามพ่องามๆอยู่นะพี่
หมู่หนึ่ง พี่น้อง บางเนี่ย เต็มกระตาเลยพี่น้อง หมู่เดียวมือนี่โชคดีครับพี่น้องเอ้ย โชคดีโชคดี พ่อเฮ็ดปวกหมู่หนึ่งเด็ดเต็มกระตาเลยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ไปไปตัวหมูทา หมอดคืองามแต่พี่น้องมันเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ย คิดฮอดอยาก คิดฮอดจัดสวนถาดเด้พี่น้อง นี่
ไหนเป็นผู้ผ้ามูมากโค
งามครับพี่น้องมั้งเนี่ย พาเด็กหน่อยไปแข่งสวนถาดนี่ ใส่มอดแบบนี้แหละพี่น้อง
เนาะ จะว่าขอว่าอันสิออกคักอยู่ตัวเบิ่ง
โอ้ยมางามก็ได้มั้งเนี่ย ป้าด สวยครับพี่น้อง นี่
ว้าย โอ้ย แม่ของเราได้ละโงกสองไข่หนึ่งแล้ว ได้ละโงกสองไข่หนึ่งแล้ว
เจ้าพ่อเห็ดเจ้าของข้าแต่เบิงมอดอยู่พี่น้อง
ละโงกเขาเฮ็ดไข่ มันอยู่จังไดเย็นเฮ็ดปลานี่
เห็ดไข่หน่อยพี่น้อง นี่
โอ้
ดอกนี้น้อยนี่น้อยนึงดอกตุน
จ้า
แต่ว่าก็ไข่ก็บ่เห็นอยู่เนาะ
ใครก็บ่เห็น มันก็อยู่คือเห็ดทั่วไปนี่นะ
ดอกงามอยู่ ไปต่อพี่น้อง ปลาเห็ดจังไหนมาเปลี่ยนแต่พี่น้อง เปลี่ยนคักเปลี่ยนแน่เถอะ เอ้ย เห็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังพี่น้อง โอ้ อึบ ดินเฮ็ดแดง เพื่อนเพื่อนไปทางใดล่ะ โอ้ยเฒ่า เปลี่ยนปานนี้มันคงสิบ่ยั่งเนาะพี่น้อง นี่ เปลี่ยนคักเปลี่ยนแน่ พี่น้องมือแหน่นูทางได้หลายคักมือนี่พี่น้อง นี่ นี่ผลงานมือนี่เด้อพี่น้อง